รายการค้าวันที่ 20 มกราคม บริษัทจ้างบริษัทโซน่าจำกัด ซ่อมคอมพิวเตอร์เป็นเงิน 2,000 บาท ได้รับใบส่งของใบแจ้งหนี้เลขที่ 3001 รายการค้านี้มีการเพิ่มฐานข้อมูลใหม่ดังนี้ 1. เพิ่มสินค้ารหัส G6 ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ ชนิดสินค้า 8 เท่ากับค่าใช้จ่ายอื่นๆ และใช้หน่วยนับ 02 ชื่อครัง้ 2. เพิ่มกลุ่มสินค้ารหัส 02 ค่าบริการจับคู่หน้าบัญชีซื้อสด กับบัญชีค่าจ้างและค่าบริการ และจับคู่หน้าบัญชีซื้อเชื่อกับบัญชีค่าจ้างและค่าบริการ เข้ามาแล้วเราจะทำการเพิ่มโปรแกรมฐานข้อมูลก่อน เริ่มแรกเราเข้าไปที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังค่ะ กด Workflow ค่ะ เลือก Set up Master File ค่ะ เลือกเพิ่มและแก้ไขรายชื่อสินค้าและวัตถุดิบค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ รหัสสินค้าคือ G6 ชื่อสินค้า ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ ชนิดสินค้าคือ 8 ค่ะ คือค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ รหัสสินค้า ขออภัยค่ะ รหัสกลุ่มสินค้านะคะ 02 ค่ะ ค่าบริการค่ะ หน้า 2 นะคะ หน่วยนับมาตรฐานเราจะใส่ 02 ค่ะ กด Enter ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกนะคะ กด Yes ค่ะ กดออกค่ะ กดออกค่ะ กด Set up Master File อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกดไปที่เพิ่มและแก้ไข รายการกลุ่มสินค้าค่ะ เลือก 02 ค่าบริการค่ะ กด F2 แก้ไขค่ะ เราจะจับคู่บัญชีซื้อสดกับค่าจ้างบริการค่ะ ถ้าเราไม่ทราบรหัสเราจะใส่จุดและ Enter นะคะ รหัสของมันคือ 512002 กดเลือกเลยค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กดออกค่ะ เราได้ทำการเพิ่มฐานข้อมูลใหม่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะทำการบันทึกรายการค้าวันที่ 20 เราจะเข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้านะคะ คลิกไปที่ Workflow ค่ะ เลือก Invoice บริการ BU BV ค่ะ กดไปที่ 2.2 ซื้อเชื่อค่ะ กดโอเคค่ะ เราจะกด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่เราจะให้ระบบ running ให้ ส่วนเลขที่อ้างอิงโจทย์บอกมาแล้วค่ะ คือ 3001 ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 20 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ กดโอเคค่ะ ผู้ขายรหัสนะคะ ถ้าเราไม่ทราบเราจะใส่จุดและ Enter นะคะ จากโจทย์บอกว่าเป็นบริษัทโซน่าจำกัด คือ S2 ค่ะ กดเลือกเลยค่ะ กดโอเคค่ะ กดโอเค กด yes ค่ะ รหัสสินค้าถ้าเราไม่ทราบเราจะใส่จุดและ Enter นะคะ เราจะเลือกค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ G6 ค่ะ กดเลือกเลยค่ะ จำนวน 1 ครั้งนะคะ กดโอเคค่ะ ราคา 2,000 บาทค่ะ กดโอเคค่ะ ยอดสุทธิจะเท่ากับ 2,140 บาทค่ะ เสร็จแล้วเราจะกด F10 เพื่อบันทึกนะคะ ระบบจะทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้ค่ะ โดยเดบิตซื้อเชื่อ 2,000 บาท เดบิตภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนด 140 บาท เครดิตเจ้าหนี้การค้า 2,140 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกนะคะ ในที่นี้ไม่ขอพิมพ์ค่ะ กด No เลยค่ะ